แล้วมันอยู่ไหนอะ ต้องเรียกหน่วยกู้ภัยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปทางนั้นเป็นทางออกมัน
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
นู่นอยู่ใต้เตา
แล้วพี่จ๋าไม่กลัวเหรอ อุ้ยว้าวมาแล้วไปดิ้นหลบไปดิ้นหลบ ไปดิ้นหลบไปบอกลูกค้าหลบ ไปดิ้นหลบ ไปดิ้นหลบไป ไป พังแล้ว พี่จ๋าออกมา โอ้ยพังแล้วอ่ะ โอ้ยทำไงอ่ะ โอ้ยไม่หนูอ่ะ โอ้ยพังหมดแล้วของกู พี่จ๋าระวัง ไอ้นนท์เอาอะไรมาตั้งนี้ดิเอาอะไรมาตั้งกัน โอ้ยเหี้ยตัวเดิมเลย เฮ้ยอยู่ตรงไหนอะนนท์
จะให้มันออกมายังไงเนี่ย
เฮ้ยให้มันออกมาเองอย่าไปนี่เดี๋ยวของพัง เออ นี่ไอ้นนท์ดักไอ้เนี่ยพอหรือเปล่าเนี่ยมันจะทะลักมา เดี๋ยวให้มันหาทางออกแล้วเราไปทำอย่างนั้นมันจะปุ๊บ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  ไปดีแทงไว้ โอ้ย มันสนุกแล้วอ่ะมันหาทางออกวะเนี่ย
มันออกแล้วมันออกไปทางโน้นไงมันเลี้ยวมันไม่ได้เลี้ยวถ้ามันออกไปทางนี้มันออกไปเลย
อะไรนะ มันออกไม่ได้อะตรงนั้นอะเป็นตู้อะ ปิดตู้มันทำตู้แตกแน่เลยอะ ปิดตู้ไม่ได้ ตัวใหญ่มากมันใหญ่กว่าตู้อีกอะ ไม่ทำไงวะ มันอยู่ในตู้ไม่ออกอะมันเลี้ยวกลับมาอีกแล้วอะ ออกมา ออกมาเลยมาแล้วนะครับรถจับเหี้ย ตัวเงินตัวทอง
โอ้
ในตู้ในตู้
กลางเดียวสองป้อมเดียวละ
โหกูภัย
นอกนั้นไปหมดแล้วตอนนี้ damage ซูเมลจัดจริง
ไหวไหม โอ้โห
แลนมาเพิ่มระยะโจมตี
เนี่ย ไล่แล้วมันดันมาเข้าติดตรงนี้
double damage rune มา
กัน <laughs> กลัว
เออให้มันพักหน่อย <laughs> ให้มันนอน เพิ่นยัง
กูจะไปยัง
ถ้าไม่จับมันก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
อันนั้นอะไรไปหน่อยขี้มันเหรอ
ไม่รู้พี่เพิ่งมายุ่ง
ที่เยี่ยวมั้ย
ขี้มันปะน่ะ
ที่ไม่ใช่ตรงโน้นตรงโน้นข้างในอะเยี่ยวแตก
ผลิตออกไปไกลๆเลย
เดี๋ยวกี้ตายห่า
เว้ย เลื่อนได้มันเป็นเลื่อนตายข้างหนึ่งมันเลื่อนได้ข้างเดียวอ่ะ เออ
ไม่พุ่งเข้ามาล้อมีนี่กันเลย
ต้องหาหัวมัน
แถบนั้นมันก็จะเลื่อนมาแถบนี้ได้นะกระจกอ่ะ มันจะเลื่อนได้สองฝั่ง แถบนู้นก็จะเลื่อนมาแถบนี้ได้
มันหันหัวไม่ได้มันตัวมันใหญ่
ก็มาเข้าไปได้ไงวะน่ะ
มันบิดตัวไม่ได้ไง
ต้นกับชั้นแตก
มันเหมือนบิดตัวออกไม่ได้อ่ะ
แตกแน่ดูแล้ว
เรื่องกระจกมา
เขาต้องใส่พวกอุปกรณ์กัน
มันคูด้วยนะ
มันขู่ด้วยอ่ะ มันขู่นะ อุ้ย
ได้แล้วได้แล้ว ได้หัวแล้ว
เนี่ยเขาคีบหางอะ คีบหางแล้วเดี๋ยวพี่เขาคล้องหัว
ได้แล้ว
เฮ้ยดูตัวนี่
มันไปอะไรใช่ไหม
มันต้องมีอุปกรณ์นะเราจับไม่ได้นะ
เดี๋ยว เออลอยให้เขาแพ็ค
อืม
มองจับอะไรกันวะ
มันขามัน
อุ้ยแต่ดูหางมันที่ยาวมาก
นี่มันน้องไอเค
ผมว่าเนี่ยไอ้เคแหละ
หรือว่ามันเป็นไอเค ปากมันแตกกันด้วย
ระวังมันไอ้นี่ไงเลื้อยไปเลื้อยมา
แรงมันเยอะ
เยอะจริง
เหี้ยมัน อันนี้เอาไปปล่อยใช่ไหมฮะ ปล่อยไหนอ่ะ
เป็นสัตว์สงวนไง
อืม ถ้าไม่จับอย่างเงี้ยมันต้องเข้าบ้านคนนู้นคนนี้อีกแน่เลย
ไปปล่อยทันทีเลยนะหรือว่าเก็บไว้ก่อน
อ๋ออันนี้
ปล่อยเลยครับ
คือไม่มีอะไรแบบรองรับพวกเขาด้วยครับเขาเป็นแค่สัตว์สงวน
งูยังพอมีนะแต่อันนี้ไม่มี
เหมือนจับนะ
อันนี้ปล่อยได้เลย
เอ้ยมันมือไขว้หลัง
ก็ไปได้
แต่เขาจับมันมือไขว้หลัง
นี่นักโทษอย่าง <laughs> ทำตัวไม่ดีเขาให้อยู่ในป่ามาร้าน ช้อปปิ้งแล้วไม่ออกเนี่ยขโมยของ
ไม่ถ้ามันจับก็ต้อง ยังไงก็ต้องเรียกอยู่ดีนะต้องเข้าบ้าน
ถ้าจับหัวได้โค้งอย่างนี้นิ่งทุกรายครับ
นี่ทุกราย <laughs> แต่ประเด็นนะไม่มีเทคนิค ใจต้องได้ด้วยนะ <laughs> ใจต้องได้ด้วย เรียบร้อยนักโทษรายนี้ สิ้นฤทธิ์
ถ้าตัวตายก็เดี๋ยวตัด
เดี๋ยวเราผ่านไป
ในรถ
มันไขว้หลังเลย
สงสารน้องมันลิ้น
ไม่มันฤทธิ์มันเยอะนะแรงมันเยอะมาก
เรียบร้อยครับพี่เขา มีน้องอยู่คนหนึ่งที่เฉลิมพระเกียรติเขาโดนกัด
กัดแล้วเป็นไงไหม
ขาดหมดเลยกางเกง
โห
ต้องเย็บอ่ะ
มือเตรียมตัวนะ
เฮ้ยครับครับครับหางครับไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
อ่า
ย้ายเขาไปเลย
ลินเอาไปให้พี่คะ
ไม่ใช่
เอาไปให้พี่คะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ฮะ
ตัวนู้นน่าจะถ่ายตัวนี้ตัวนี้ให้ถ่าย
<laughs> ไปแล้วมันอยู่ตั้งนาน